มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาตามรอยคุณมดดำกันนะคะ สายมูสายปังห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องวัดนี้เลยนะคะ วัดพิเรนทร์เนาะ ชื่อแปลกใช่ไหมคะดาเคยลงภาพนิ่งให้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดพิเรนทร์เขาจะมีชื่อในเรื่องของพ่อแก่นะคะ ใครที่บูชาพ่อแก่อยากมีชื่อเสียงอยากมีหน้ามีตาเขาบอกว่าเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยพวกดารานักแสดงนะคะเขาจะมาไหว้พ่อแก่กันที่นี่นะคะเขาจะมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องนี้นะคะ อันนี้ดาก็เข้ามาไหว้แล้วก็เสี่ยงเซียมซีนิดนึงนะคะลืมไปเลย ยังไม่ทันได้อ่านเลยนะใบเซียมซีนะคะดาเสี่ยงมาแล้วดาก็ยังไม่ทันได้อ่านเลยนะผ่านไปนี่ก็กี่วัน 2-3 วันแล้วนะทุกคนเพิ่งจะได้มาลงคลิปเนาะวันหยุดก็ไม่ได้ลงคลิปยาวเลยนะคะมัวตะเวนไปที่โน่นที่นี่นะคะ นี่ก็เป็นพระอุโบสถนะคะนี่เลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ สวยสดงดงามนะคะ ก็แล้วก็มีหลวงพ่อแล้วก็มากราบไหว้สักการะนะคะ วันนี้แบบถือเป็นฤกษ์ดีมากนะคะ วัดพระพิเรนทร์ก็อยู่แถววรจักรนะคะ ในเมืองเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีโอกาสได้หล่อเทียนพรรษาด้วยนะคะ ใครเข้ามาเขาก็จะตั้งไว้ให้แบบนี้นะคะ ก็มาหล่อเทียนพรรษากันนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นอุโบสถของ วัดนะคะ และวัดแห่งนี้ก็คือรับทำศพผู้ยากไร้ด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับหลวงพ่อเนาะประมาณนั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็เนี่ยค่ะแล้วก็จะมาหล่อเทียนมีเทียนเล็กเทียนใหญ่นะคะ ก็ขอบุญนี้เผื่อแผ่ไปถึงทั่วทุกคนก็แล้วกันนะคะ <laughs> ที่ดูคลิปของดาเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะพาเยี่ยมชมภายในวัดนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะสวยสดงดงาม แต่เนื่องด้วยเป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองนะคะ จะไม่มีแบบบริเวณกว้างขวางอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ขากลับนะคะ เราก็จะมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ที่มีคนบอกเราว่ามันอร่อยมากนะคะ อยู่แถววัดสามจีนเนาะทุกคนเนาะใกล้ๆบ้านนะคะอันนี้ค่ะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนี่แหละค่ะแต่ที่ดากินก็จะเป็นเส้นเล็กเนื้อสดนะคะ ร้านเล็กๆร้านแบบชาวบ้านชาวบ้านค่ะทุกคนแต่ขายดีมากนะเขามีห้องแอร์ให้นั่งด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อยู่หน้าวัดสามจีนตรงนี้เลยนะคะ มีที่จอดรถไปจอดรถในวัดได้เลยนะ ใครผ่านไปผ่านมาอยากแวะชิมก็เลยเชิญได้เลยนะคะ